สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า fivb นะคะมีความพยายามที่จะยกระดับการแข่งขันกันด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามานำสมัยให้มากยิ่งขึ้นนะคะด้วยการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาค่ะล่าสุดในการนำ e-score sheet นะคะที่สั่งการโดยแท็บเล็ตมาใช้ก็ยังมีผลกระทบที่ยังไม่ลงตัวเท่าที่ควรค่ะ โดย fivb นะคะหรือว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติก็พยายามแก้ไขปัญหาการตัดสินให้มีความชัดเจนทั้งการติดกล้องไว้ที่ศีรษะของกรรมการ และมุมกล้อง ที่เป็นแบบเป็น fish eye นะคะทำให้ภาพออกมานั้นเป็นแบบโค้งจึงเห็นไม่ค่อยถนัดค่ะ ปีนี้จึงมาด้วยระบบ Hawk Eye ที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะเพื่อใช้ในการ Challenge ดูลูกลงหรือว่าออกและ Challenge ในกรณีผู้เล่นทัชบอลและที่สำคัญนอกจากทีมแข่งขันจะขอ Challenge ได้แล้วนะคะ กรรมการเองหากเห็นว่าไม่แน่ใจก็ขอดูผลการตัดสินย้อนหลังได้อีกซึ่งถือว่าโปร่งใสมากขึ้นค่ะ การดู Hawk Eye นะคะต้องขอผ่านทางแท็บเล็ตค่ะจากนั้นระบบ e-score sheet ที่จะส่งสัญญาณไปให้กับเจ้าหน้าที่ที่ยืนยันและก็จะส่งไปให้กรรมการนะคะแต่ว่ายังมีความผิดพลาดจากระบบสัญญาณ Wi-Fi ที่ไม่แน่นอนซึ่งอาจจะเกิดจากการใช้ Wi-Fi ในสนามค่อนข้างมากเกินไปและก็ยังเกิดความสับสนของเจ้าหน้าที่ซึ่งบางครั้งไม่ได้กดรับและส่งต่อให้กรรมการค่ะเพราะว่าอาจจะเห็นผู้เล่นในสนามจับบอลไปแล้วนั่นเองนะคะซึ่งเรื่องนี้เองโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคมองว่า fivb ยังไม่ควรใช้กับเกมที่มีผลต่อการตัดสินสำคัญสำคัญแบบนี้ค่ะ
เขาไม่ควรมาใช้ในระดับ ในแมตช์ที่สำคัญถึงที่จะไปโอลิมปิกคัดโอลิมปิก มันไม่น่ามาลองใช้ตรงนี้ ผมมองนะฮะ มันน่าจะไปใช้ตอนเวิลด์กลางปี นะฮะลองใช้เวิลด์กลางปี ลองใช้รายการอื่น ผมว่าน่าจะน่าจะดีกว่า เพราะอันนี้มันลองไม่ได้ ถ้าลองปั๊บมันเสียเนี่ย คนที่เสียเสียคะแนนเนี่ยมันเสียเปรียบ ไม่เป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ แล้วมันเสียโอกาส เสีย คะแนนที่สำคัญ เสียเซตที่สำคัญ เสียแมตช์ที่สำคัญ ตรงนี้ผมมองว่าเอ่อไม่ไม่ถูกต้องที่จะมาใช้ตรงนี้นะครับ เพราะเป็นแมตช์ที่สำคัญ
ไทยเองก็เตรียมร้องเรียน fivb เพื่อให้ตรวจสอบจริยธรรมของกรรมการจากเม็กซิโกนะคะรวมถึงร้องเรียนไปยังคณะกรรมการโอลิมปิกหรือว่า ไอ โอ ซี ด้วยเพื่อให้ชี้แจงให้ชัดเจนก่อนการนำไปใช้ในโอลิมปิกค่ะ ช่วงเย็นวันนี้นะคะ fivb ได้ส่งจดหมายเชิญตัวแทนของทีมต่างๆเข้าร่วมฟังการชี้แจงและก็เสนอแนวความคิดที่มีต่อระบบ e-score chart ก่อนหน้านี้ในการแข่งขันที่ทวีปยุโรปนะคะมีการนำมาใช้แล้วแต่ว่าไม่เกิดปัญหาแบบนี้นะคะ